สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง All Here the Queen Queen JELINA โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องเจลีน่านะจ๊ะทุกคน intro ใหม่ช่องเจลีน่าตรีม Halloween เป็นยังไงบ้างจ้าทุกคนชอบกันหรือเปล่าอ๋อ วันนี้เจก็ตั้งใจที่จะเอาแบบ intro อันเนี้ยมาใส่เลยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นฮันวัน Halloween ยังไงล่ะจ๊ะ แล้วก็เป็นคลิปวัน Halloween คลิปแรกของช่องเจด้วยนะจ๊ะทุกคนอ๋อซึ่ง Halloween รอบเนี้ยเจไม่ได้ทำจี้นะจ๊ะ เพราะว่ารู้สึกค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ เพราะว่า <laughs> คือทุกคนเข้าใจไหมว่า คือเจเล่นเกมนี้มาประมาณปีกว่าแล้วเนาะ แล้วก็ปีที่แล้วอ่ะ ก็แบบ คือมันมีจี้ Halloween ใช่ไหม แล้วก็เจรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย แบบธีม Halloween อ่ะ มันเป็นธีมที่แบบว่าเจชอบที่สุดในบรรดาเทศกาลเนาะ รองมาจากคริสต์มาสอะนะ เออ แล้วก็แบบ อุ๊ย อยากได้จี้ Halloween จัง แบบเก็บเพชรรอไว้เพื่อที่จะมาสุ่มปีหน้าดีกว่า เพราะว่าปี ปีที่แล้วอ่ะเจไม่ได้ ไม่ได้สุ่มเนาะ เออ เพราะไม่มีเพชร แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเกม คือเล่นไปงั้นอะ แบบเพชรอะไรก็ไม่ได้เก็บนะ เล่นเรื่อยๆๆๆๆใช่ไหม เออ แล้วก็ไม่ได้ทำ แล้วก็ว่าจะมา เออ จะมาทำ Halloween ปีนี้ แต่ก็รู้สึกว่าจี้อ่ะ มันยังไงอ่ะ คือเจสายฟรีนะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่า เพราะว่าเจไม่เคยเติมเกมเศรษฐีเลยนะ แล้วแบบ เออ สายฟรีใช่ไหม แล้วก็มันคือถ้าอยากได้สวยๆ มันก็ต้อง มันก็ต้องเติมนะทุกคน แล้วแบบเจก็ไม่ได้เติม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ เอ่อ สุ่มจี้ Halloween แต่เราจะมาสุ่มตัว Halloween กัน วีนแล้วนะ วีนจริงนะจ๊ะทุกคน โอเค วันนี้ก็มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนเลยนั่นก็คือร้านค้าลึกลับ อันนี้ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีตังค์เติม <laughs> อันนี้ก็ให้ทุกคนดู ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะ ห้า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  มีเพชร ห้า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  นี่ก็มีอะไรอีกนะ โอ้ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยเจมี เอ่อ Lovely Lily Longa ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยถ้าซื้อไปมันก็น่าจะต้อง มันน่าจะแถมเซตเลยเนาะ ก็คือการ์ดจี้ลิงก์แล้วก็ costume เนาะ แต่ว่าแบบ เอาแค่ costume กับจี้ลิงไม่ได้หรอ เออ <laughs> แล้วก็ลดราคาให้หน่อย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะมาสุ่มเลย แต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูอะไรก่อนนะ อุ๊ย วันนี้มีกฎแย่งด้วยเหรอ เออ ไม่เคยทันนะ ก็เลยไม่ได้ว่าจะมาแย่งเนาะ พอหกโมงหนึ่ง หนึ่งวิปุ๊บหมดนี่ ไอ้นี่อยากได้มาก costume ของลิลลี่ลองก้านี่เจชอบมากเลยนะทุกคน เจชอบที่แบบตัวที่มันมีสามในแถวเนาะ เออ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้อย่าว่ากันเด้อ แต่ว่าแบบลิลลี่ลองก้าคอสเนี้ยเจชอบมากเพราะเป็น feel แบบ feel เหมือนแต่งงานมีแฟนอะไรแบบเนี้ย โอ้ แบบเซเลอร์มูนยังไง โอเคทุกคน มีอะไรมาเพิ่มอีกเปล่า อุ้ย เซ็กซี่มากอ่ะ อีโวคารินกับตำนานคารินนะ ไอ้นี้ทุกคนก็น่าจะไปอ่าน skill กันแล้วเนาะ เออ มันก็เล่นคล้ายๆกับพี่โครหรือเปล่า คือเจไม่มีโคร เห็นไหม จะให้ดูเลยว่าไม่มีเลย ไม่มีตัวอะไรเลย ตอนนี้ตัวที่เจเล่นปัจจุบันนะทุกคนก็คือน้อง Lovely Lily Longa เลย แล้วก็ตอนนั้นก็ปิด pick up มาก็ปิดของเกรต้ามาด้วย แต่ก็ไม่ได้เล่นนะ ปิดมาแบบนั้นแหละ <laughs> นี่ชอบตัวนี้มาก Lovely เนี่ย มีอะไรบ้างทุกคน อย่าลืมไปรับกันนะ มีอะไรกันบ้างนะ ว้าว แล้วอิมมาตี้ อันนี้รหัสหลักเจก็ไปรับมาแล้วนะทุกคน เล่นหร่อยอยู่นะ โอ้ ต้องหาออฟล็อกเมืองค่ะ ไอ้นี้ โอ้ยนี่แบบ อุ้ยนี่เรารับเพชรมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำอีเวนต์กันนะจ๊ะ เดี๋ยวหาเพชรก่อนนะ คนทำตัวคารินกันไหม เออ เจก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมันโหดหรือเปล่า นี่ค่อยเปิด ว่าแบบเออตัวคารินโหดหรือเปล่าแบบเนี้ย แต่ส่วนตัวเจชอบนะทุกคน เจอยากได้อะ แต่เราจะเกลือหรือเปล่า ถ้าเกลือ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอะไรดี เกลือหรือกลิ่น <laughs> วันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วง ช่วงอะไรเอ่ย อุ้ยหกร้อย เลิศมาก เดี๋ยวเจจะไปสุ่มเลยนะทุกคน พูดมากมากเลยอะ เออ วัน Halloween แบบแถวบ้านแบบเพื่อนๆแบบเขาแต่งตัว Halloween กันไหม วันนี้อ่ะเจไปตลาดมาใช่ไหม แล้วก็เออไปเดินตลาดกับแฟน แล้วก็แม่นะ แม่เจ แล้วก็คือตอนที่ไปตลาดอะก็จะมีแบบเออชาวต่างชาติแบบเข้ามา เขาแบบยังไงอะ แบบเขามีแฟนเป็นคนไทยเนาะ แล้วก็คนไทยเขาก็แต่งแบบธีม Halloween มาเดินตลาดทุกคน คือเลิศมากอะ แบบคือทั้งตลาดคือต้องหันมองเพราะว่าเจ๊แกเลิศเกินไง แล้วแฟนแกก็แบบแต่งเป็นตัว Halloween แบบธีม Halloween แบบแฟนเขาเป็นฝรั่งอะเนาะ แล้วก็เจ๊แกก็แบบแต่งแบบเป็นแม่มดอะไรแบบเนี้ย เออ มีเลือดเลือดหน่อย มีแผลแผลตรงแก้มอะเลิศมากอะทุกคน ว้าว เอาอะไรดี หมุนธรรมดาก่อน ไม่อยากใช้บัตรเปลืองนะทุกคน เพราะว่าหินมันแค่ สามพันเนาะ โอเค ไปสุ่มเลยดีกว่า พูดจะมาสุ่มมาสุ่มมา สามล้านปีละ โอเค ไปสุ่มกันเลย ชุดสิบเหมียวห้า ชุดสิบเหมียวห้า ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวดีหรือเปล่านะจ๊ะ เปิดไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเจขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคนเจมาแล้วนะจ๊ะทุกคนหนึ่งนะ เมื่อกี้เราขาดชุดแค่สามใช่ไหม มาครบแล้วนะจ๊ะ เราปิดไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ ปิดไปประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ตอนนี้เรามีอยู่ สี่หมื่นห้า ประมาณไว้นะ แล้วก็ลบกับ หมื่นเจ็ด อืม ก็ปิดไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน ทุกคนเกือบ สามหมื่น โอ้ my god เรทมันประมาณนี้หรือเปล่าทุกคน ได้ครบแล้วนะจ๊ะ ว้าว แลกกันเลย โอ้ อีผ้าปิดตานี่คือแบบบอกชอบมันไม่ได้นะ ให้มาซะเยอะเลย ปึ้ม ใครทำน้องคารินกันบ้างจ๊ะ เม้นใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคน ว้าว สวยมากน้องคาริน ยังไงเดี๋ยวเจมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะ ไม่แน่ก็พรุ่งนี้แหละ แต่คืนนี้เดี๋ยวขอไปเล่นแบบฝึกฝนฝีมือก่อนไง ว่าน้องจะโหดหรือเปล่า นี่มันมี costume น้องด้วยนะเนี่ย costume น้องสวยมาก แต่ก็เนาะเราสายฟรีไง ก็ต้องเล่นตามมีตามเกิดไปก่อน โอเคทุกคนยังไงก็ เจก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และติดตามให้กับเจด้วยนะทุกคน กิ้งกิ้ง ไปนะทุกคน บ๊ายบาย Happy Halloween จ้า